สวัสดีค่ะนะคะ ในกรณีที่แบบว่าพอเราดึงหู นะคะออกมาทั้งสองหูแล้วมันไม่มีไฟกระพริบนะคะ มันไม่มีไฟกระพริบหรือว่ามันปิดตัวเองโดยนะคะ ระบบอัตโนมัติเราอยากจะให้หูฟังทำงานนะคะ เราใช้นิ้วนะคะ แตะตรงนี้ไป ค้างไว้สัก 6 วินาที เห็นไหมคะ มันจะมีไฟติดมาเป็นสีแดงและสีฟ้าแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ เราจะแตะทั้งสองข้างก็ได้หรือว่าจะแตะแค่ข้างเดียวก็ได้เห็นไหมคะและเดี๋ยวเขาก็จะจูนสัญญาณกันเองเห็นไหมคะแตะบริเวณนี้ค่ะเนี่ยค่ะนะคะแตะบริเวณที่มันเป็นส่วนโค้งๆตัวนี้ค่ะนะคะแตะไว้ค่ะเห็นไหม นี่เห็นไหมคะ แตะไว้นะคะ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ และเดี๋ยวเขาก็จะไปจูนสัญญาณกันเองเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ การเชื่อมต่อสัญญาณระหว่างหูทั้งสองข้างถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ